สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Exit นะคะพบกันในวันนี้เนี่ยจะพาไปเจาะสนามการเลือกตั้ง นายกอบจ.ที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะคะ ที่จังหวัดนี้ถือว่าเป็นจังหวัดที่ทางคนที่เขาลงสมัครในนามพรรคประชาชนเนี่ย ถือว่า เต็มที่มากๆนะคะ ทุ่มสรรพกำลังทั้งหัวหน้าทั้งคุณพิธาใครต่อมิใครเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือว่า จะเอาชนะในสนามนี้ได้แต่กลายเป็นว่าแพ้ไปเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวจะมาถอดรหัสกันหน่อยว่าการพ่ายแพ้ที่ราชบุรีที่ถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งอบจ.เนี่ย แล้วมันจะลามไปสู่ การเลือกตั้งอบจ.ที่จังหวัดอื่นๆและการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่พูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะท่านไพศาลพืชมงคลนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าผิดคาดไหมคะสำหรับที่อบจ.ราชบุรีที่พ่ายไปสำหรับพรรคประชาชน
คือ ถ้าคนที่ มอง การเลือกตั้งแบบลึกๆซึ้งๆแล้วเนี่ยครับก็จะไม่ผิดคาดนะครับแต่ถ้ามองแบบผิวเผินว่า พรรคพลังประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยเคยชนะเลือกตั้งมาก่อนในนั่นเนี่ยก็จะ คาดผิด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการคาดเดากันถึงผลการเลือกตั้งข้างหน้า ว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง หรือการเลือกอบจ.ใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยผลจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็พอจะถอดรูปแบบได้นะครับ ตอนนี้การเลือกตั้งระดับอบจ.เนี่ยที่โด่งดังผ่านแล้ว2 จังหวัดก็คือที่พิษณุโลก ประชาชนก็แพ้
โอ้
ที่ราชบุรีก็แพ้
ก็แพ้
แต่การแพ้ทั้งสองที่นี่นะครับมันมีข้อน่าสังเกตก็คือว่า ถ้าเทียบคะแนนกับการเลือกตั้งครั้งเก่าเนี่ย คะแนนเพิ่มขึ้นมามากถึง1 ใน 3นะครับหมายว่าถ้าคะแนน มี3ส่วนเนี่ย คราวนี้ได้2ส่วนขาดอีก1ส่วน นั่นก็หมายความว่า ถ้าเขาได้เพิ่มอีกหนึ่งส่วนเนี่ยเขาจะชนะหมดเลย เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าเลือกตั้งผ่านมา1รอบเลยนะครับ ความเติบโตของพลังประชาของประชาชนเนี่ย ขึ้นมาได้ถึง2 ใน 3ของเสียงระดับจังหวัดแล้ว
ค่ะ
ซึ่งการเลือกตั้งผู้แทนกับการเลือกตั้งอบจ.เนี่ยต่างกันนะครับ
ต่างกันยังไงคะ
การเลือกตั้งอบจ.มันเป็นการเลือกตั้งทั้งจังหวัด คือทั้งเขตเมืองเขตโรงเรียนเขตการศึกษาและเขตคนยากคนจนเขตที่ โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึง แต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งสสเนี่ยเขตมันแคบกว่า ซึ่งมีในเขตเมืองเขตที่เจริญแล้ว
อ๋อ ม
เขตพวกนี้ถ้าไปดูสสของพรรคประชาชนนี่มาจากเขตที่บ้านเมืองเจริญหรือเขตเมืองหรือเขตที่มีสถาบันการศึกษาหรือมีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาก
อือฮึ
เขตมันจะแคบกว่าเขาจะชนะ
อืม
แต่เมื่อเลือกทั้งจังหวัดแล้วเนี่ยจังหวัดหนึ่งๆมันก็มีเขตเมืองเขตเยาวชนคนรุ่นใหม่เขตชนบทเขตคนยากคนจน เขตที่โซเชียลมีเดียเข้าถึง เขตที่โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึงหรือเข้าถึงแต่คนไม่สนใจนี่นะครับ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่พ่ายแพ้ระดับจังหวัดอบจ.2 จังหวัดที่ผ่านไปเนี่ย มันเป็นการเลือกตั้งระดับจังหวัด ซึ่ง แม้กระนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงเติบโตขึ้นมาถึง2 ใน 3 ในระดับจังหวัดแล้วนะครับ มันจะส่งผลยังไง
อืม
จะส่งผลว่าในการเลือกตั้งสสนี่นะครับในข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เขาจะชนะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในเขตที่ ไม่ใช่เขตเมืองหรือเขตการศึกษา
อืม
เพราะผลที่คะแนนเพิ่มขึ้นถึง1 ใน 3เนี่ยน่ากลัวมากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยในคะแนน
อืม
100% ของทั้งจังหวัดเนี่ยเขาได้2 ใน 3 ถ้าเทียบจากราชบุรี
ค่ะ
หรือพิษณุโลกนะครับ เพราะหมายความว่า เมื่อยำเขตหรือรวมเขตตั้งเขตบ้านเขตเมืองเขตเยาวชนคนรุ่นใหม่เขตมีการศึกษาเขตที่โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึง กับเขตที่เข้าถึงรวมกันแล้วเนี่ยเขาได้2 ใน 3 แล้ว วันถ้าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเขาสามารถคิดกลยุทธ์เพิ่มอีก1
อืม
ใน 3 ได้เนี่ยเขาจะชนะหมดเลยซึ่งอันนี้น่าห่วงนะครับถล่มทลาย
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างการต่อสู้แบบนี้นะครับของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ค่ะ
พรรคคอมมิวนิสต์จีนในระยะเริ่มต้นเนี่ย เขามีการต่อสู้2แนวทางกัน พวกหนึ่งเห็นว่าต่อสู้ในเมือง ไอ้พวกหนึ่งเห็นว่าต่อสู้ในชนบทนี่นำโดยเหมาเจ๋อตง
ค่ะ อืม
ส่วนพวกที่ต่อสู้ในเมืองเนี่ยพวกที่นักเรียนจบฝรั่งเศส ก็คือพวกของโจวเอินไหลเติ้งเสี่ยวผิงพวกหลี่ลี่ซานพวกหวังหมิงพวกนี้นะครับจางกัวเถาเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นสายนักเรียนนอกความรู้ดีเห็นว่าต่อสู้ในเมือง และอาศัยแรงงานกรรมกรผู้ใช้แรงงานแต่เหมาเห็นบอกว่าในเมืองสู้ไม่ได้
อืม
เพราะอำนาจรัฐกรรมกรอำนาจรัฐของก๊กมินตั๋งเข้มแข็งมาก ถ้าหนักเดี๋ยวถูกฆ่าตายมันต้องไปสู้ในชนบท
อือฮึ
คือในชนบทจีนเนี่ยมันยากจนมาก คนจีนเกือบทั้งประเทศเนี่ยไม่มีที่ดินเลยต้องเช่าที่ดินมา
ค่ะ
และค่าเช่านี่สูงมากนะครับคือผลผลิตทั้งหมดเนี่ยไม่พอค่าเช่า
อ๋อ
แต่ต้องไปเอาตัวเนี่ยไปทำงาน
อืม
เอาแรงงานตัวเองเนี่ยไปขาย เพื่อเอามาใช้ค่าเช่าได้ทำนา ปีถัดไปนะครับ ไปทำอะไรบ้างขายแรงงานก็ขายแรงงานก็ไปไถนา
ค่ะ
ไปรับจ้างไถนา ก็เอาตัวเองเนี่ยเหมือนวัวควายเนี่ยครับสวมแอกเข้าเนี่ย
โอ้โฮ
ก็ ลากไถไป
โอ
เพราะจึงได้ชื่อว่าคนจีนเนี่ยต้องใส่แอกเหมือนวัวควาย
้
เพราะเมื่อกองทัพจีนตั้งขึ้นเนี่ยเขาเลยเรียกว่ากองทัพปลดแอกประชาชนนี่คือที่มาอย่างนี้
อ๋อ ปลดแอก อืม ค่ะ
และพวกนี้เนี่ยเมื่อเสียไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับจะสู้ก็สู้ถึงที่สุดเพราะไอ้พวกที่ต่อสู้ในชนบทก็ไปที่ไหนเนี่ยก็ถือนโยบายปฏิรูปที่ดิน
อืม
ไปถึงไหนที่ก็ยึดที่ดินเลย และมาแบ่งกันยึดแล้วให้ประชาชนแบ่งกันเลยทำงาน
ค่ะ
มันก็เลยเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วใครมั่งไม่อยากได้ที่ดิน นะครับ
ใช่ค่ะอืม
ก็เลยมีการพรรคคอมมิวนิสต์จีนไปถึงไหนก็ยึดที่ดินแล้วมาแบ่งกัน ไอ้เจ้าของที่ดินก็ต้องตั้งก็ไปขอให้เจ้าที่ส่งรัฐมาช่วย ก็เลยมีกองกำลังวุธสู้กับของรัฐอีกนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
และในที่สุดก็พวกในชนบทนี่ชนะ แม้กระนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ชนะทั้งประเทศนะครับ ก่อนสงครามโลกเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องเดินทัพทางไกลไปตั้งหลักที่เยียนอาน
อืม
ตอนที่เดินทัพทางไกลเนี่ยมีกำลังเพียง 300,000 คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่พอระหว่างไปถึงเยียนอานแล้วเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นบุกจีนก่อน
โอ
พอ้ญี่ปุ่นบุกจีนเนี่ยพรรคก๊กมินตั๋งเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ยอมสู้ญี่ปุ่น คืออะไรพยายามประนีประนอมญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็กดขี่ข่มเหงคนจีน นี่คนจีนทั้งในเขตเมือง ซึ่งเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เลย พวกนี้ไม่สู้จริงแต่เห็นพรรคคอมมิวนิสต์สู้จริงก็เลยคนก็เลย พวกที่มีการศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยที่หัวก้าวหน้าทั้งหมดเนี่ยแม้ผู้ใช้แรงงานทั้งหมดในเมืองเนี่ย ก็เรียกร้องให้สู้กับญี่ปุ่น
อืม
ก็เลยเมื่อรัฐบาลไม่สู้พวกนี้ก็เลยไปเข้ากับพรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนเลยเหมาเจ๋อตุงเลยสู้แบบเลยชี้นำการเมืองว่า ต้องทำสงครามต่อต้านญี่ปุ่น แล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะเป็นกองหน้าในการต่อสู้แล้วก็สู้จริงจังนะครับ
อืม
ก็เป็นผลให้คนที่จะคิดต่อรบญี่ปุ่นรักษาแผ่นดินเนี่ยก็ไปเข้ากับพรรคคอมมิวนิสต์ ตอนหลังเมื่อสงครามสิ้นสุดลงนะครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีกำลังพลเติบโตที่เป็นทหาร27 ล้านคน จากที่เริ่มต้นเนี่ยรวมแล้วทั้งทหารและพลเรือนเนี่ยมีแค่
โอ้โฮ
300,000 คนนะครับ
ค่ะ
นี่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง
อือฮึ
นั่นก็หมายความว่าพอสงครามปลดแอกสิ้นสุดเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีกำลังเติบโตทหารนะ27 ล้านคนและประชาชนเป็นร้อยร้อยล้านคน นั่นก็เพราะมันมีตัวที่แปรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขึ้น พรรคประชาชนก็เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า ระหว่างนี้ไปจนถึงเลือกตั้งหน้าเนี่ยถ้าเขาจับกลไกความเปลี่ยนแปลงได้ เขาก็อาจจะได้รับคะแนนมากมากขึ้นทั้งในระดับจังหวัดหรือระดับเขตเลือกตั้ง
อือฮึ
แต่ระดับเขตเลือกตั้งเนี่ยแม้ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าเขาจะเติบโตขึ้น การที่คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นจากเขาเนี่ยตั้ง1 ใน 3เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก คือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยชนะด้วยกำลังของเยาวชนคนรุ่นใหม่เขตเมือง
อือฮึ
เขตที่มีการศึกษาเขตที่โซเชียลมีเดียเข้าถึงเขาชนะ
อืม ค่ะ
และชนะแบบว่าไม่ต้องใช้เงินด้วยนะครับ
อือฮึ
และผมเชื่อว่า ถ้าเขามีนโยบายที่สำคัญนะที่สามารถที่ทำให้ คนที่ ไม่ใช่เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือผู้มีการศึกษาเนี่ยทำให้คนยากคนจน ผู้ในภาคเกษตรนะครับ ร่วมด้วยช่วยกับเขาเนี่ย ก็เป็นกำลัง1 ใน 3เขาจะชนะท่วมท้นทั้งประเทศเลย
อืม
เพราะอันนี้น่าคิดนะครับ
ค่ะ
วันพรรคประชาชนก็ต้องคิดว่า จะกำหนดนโยบายทางการเมืองอย่างไร
อือฮึ
จึงจะสามารถสามัคคีหรือได้คะแนนเสียงของผู้ที่โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึง
อืม
ภาคเกษตรคนยากคนจนหรือคนที่ล้าหลังทั้งหลายในสังคมเนี่ยพวกนี้ก็มีหนึ่งเสียงถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเขาทำอันนี้ได้เนี่ยเพราะนี้ในเขตเมืองผมมั่นใจว่าเขาชนะโดยการเติบโตของคะแนนเสียงนะครับ และประเทศไทยเนี่ยโซเชียลมีเดียมันเข้าไม่ถึงทั่วทั้งประเทศ
อืม
หลายพื้นที่เนี่ยคลื่นสัญญาณก็ยังไม่ดีหรือถึงดีคนก็ไม่มีปัญญาซื้อไม่มีปัญญาเล่นนะครับเพราะคนที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย ถ้าตัวเลขการเลือกตั้งครั้งนี้นะก็จะเห็นได้ชัดว่าถ้าโดยถัวเฉลี่ยเนี่ยมี1 ใน 3ที่ไม่เข้าที่ ไม่เล่นโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึงจึงทำให้เขาพ่ายแพ้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาแก้จุดนี้ได้นะครับและสามารถเอาเสียงคนพวกนี้ได้เนี่ยคือมีนโยบายหรือการเมือง
อืม
ที่ครองใจต้องใจภาคเกษตรคนยากคนจนคนในชนบทที่โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึงแล้วเนี่ย นั่นเขาจะชนะท่วมท้นเลย
อืมแต่ทีนี้ถ้าลองไปดูเนี่ยในครั้งนี้ที่พ่ายแพ้เนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าจะเกิดการสามัคคีชุมนุมของแต่ละพรรคการเมืองในการร่วมด้วยช่วยกันสกัดประชาชน
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่า
อืม
การเมืองต่อไปเนี่ยมันเป็นสองขั้วแล้ว
อืม
แต่ไม่ใช่สองขั้วระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อีกแล้วนะครับ แต่จะเป็นขั้วพลังประชาเป็นขั้วทางการเมืองที่ก้าวหน้า
อืม
ที่คิดถึง การเมืองภาคประชาชนนะครับ กับการเมืองแบบบ้านใหญ่
อืม
เนี่ยไอ้ท่าแท้การเมืองมันจะเป็นเรื่องสองพวกนี้สู้กัน
ค่ะ
ซึ่งพวกแรกเนี่ยก็จะนำโดยพรรคประชาชน ที่เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ผู้มีการศึกษา หรือคนที่ตื่นตัวทางการเมืองโซเชียลมีเดียเข้าถึงเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้แต่ต้องขยายไปยังคนยากคนจนคนชนบทภาคเกษตรนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เนี่ยนี่กลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งทางการเมืองที่ต่อสู้กัน ส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือพวกบ้านใหญ่
อา
ที่ต่อสู้ด้วยลัทธิอุปถัมภ์ความคุ้นเคยกับไอ้ระบบอุปถัมภ์ก็การเมืองแบบเก่านะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ซึ่งพรรค เพื่อไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นหัวเรือใหญ่ของขบวนการนี้
อืม
ก็จะรวมทั้งหมดนะครับทุกพรรคที่ไปรวมรัฐบาลเนี่ยเพราะนี่ก็เป็นสองขั้วใหญ่ต่อสู้กัน
เออ
มันจะไม่มีช่องว่างให้พวกที่สาม อีกต่อไปแล้วนะครับการเมืองของไทยก็จะเป็นสองขั้วชัดเจนขึ้น
อ๋อ อือฮึ
และก็ดูเดือดแล้วเต็มที่มากขึ้น
อืม
อย่างคราวนี้ที่ราชบุรีเราจะเห็นเราเรียกว่าสานังผะเจกนังนะครับ3 รุม 1จริง6 รุม 1นะครับ
ใช่ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลใช้สรรพกำลังทั้งหมดเนี่ย
อืม
ลุมกัน
ใช่
เพื่อเอาชนะพรรคประชาชนให้ได้
อืม
แต่ว่ามันก็เห็นมันก็ดีนะครับทำให้เห็นว่า เมื่อพรรคขั้วรัฐบาลทั้งหมดรวมหัวกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นยังไงแล้วอนาคตจะเป็นยังไงก็ทำให้ทุกฝ่ายได้เห็นว่าการประลองกำลังศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
เออ เออเพราะฉะนั้นมันน่าเป็นห่วงในศึกอบจที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศหลังจากนี้ไหมคะ
อบจครับอบจ
อบจ ของพรรคประชาชนเนี่ย
ใช่ครับ
ที่
ซึ่งที่เขาแก้ตรงนี้ได้หรือเปล่าคือหนึ่งเขตที่
อืม
เขตเกษตรเขตภาคเกษตรนะครับหรือเขตเกษตรกรคนยากคนจนเขตชนบทที่โซเชียลมีเดียเข้าไม่ถึงเนี่ยเขาจะได้กำไรเสียงอย่างพวกนี้อย่างไร ซึ่งถ้าเขาทำได้สำเร็จนะครับเช่นมีผลประโยชน์ทางการเมืองที่เสนอนโยบายที่พวกนี้ทุ่มเทให้
อือฮึ
และมีการเคลื่อนไหวเข้าถึงได้นะเขาก็ชนะได้แก้ได้ เพราะการเมืองแบบเก่าบ้านเมืองแบบบ้านใหญ่ไม่มีอะไรนะครับก็ไปงานศพงานตายกันอยู่เนี่ยแล้วคนก็เบื่อเต็มทีแล้ว
อืม
มันล้าหลังแล้ว
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นระหว่างตัวแทนความคิดการเมืองที่ก้าวหน้ากับตัวแทนการเมืองที่ล้าหลังก็จะสู้กัน
ค่ะ
เนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อืมทีนี้สงสัยค่ะสมมุตินะคะสมมุติว่าประชาชนเกิดแพ้เกือบทั้งหมดเลยในการเลือกตั้งอบจเนี่ยแล้วมันจะส่งผลยังไงกับการเลือกตั้งทั่วไปไหมคะ
คือผมคิดว่าเมื่อผลเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเลือกตั้งอบจในเร็วๆเนี่ยประชาชนจะแพ้เว้นแต่เขาจะแก้กลการเมืองตรงนี้ได้สำเร็จ
อืมอืม อืม
แต่ถ้าแก้ไม่ได้เขาจะแพ้
อา
เพราะประเทศไทยเราก็รู้เนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ
อือฮึ
แต่อย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งใหญ่พร้อมกันทั้งประเทศเนี่ย
อืม อืม
กับการเลือกตั้งทีละเขตเนี่ยมันต่างกันเพราะอย่างนี้เลือกตั้งทีละเขตเนี่ยรัฐบาลก็รวมกำลังก็ได้และทุ่มเทได้แต่ถ้าพร้อมๆกันเนี่ยมันต้องกระจายกำลังกันรบ
อืม อ๋อ อา เออ
นี่พรรคประชาชนเขาได้เปรียบตรงที่มวลชนเขาเนี่ยเป็นกำลังรบนะครับ
อืม
พวกพลังประชาชนที่สนับสนุนเขาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมันเป็นลบมันลบให้นะครับ
อือฮึ
มันไปช่วยหาเสียงให้ ซึ่งต่างกับฝั่งพรรคการเมืองอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อือฮึ
ที่ต้องไปจัดตั้งหัวคะแนนไปกะไปเกณฑ์กันเนี่ย
อืม
ใช้อำนาจรัฐใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับ แต่ขณะที่พวกโน้นใช้กำลังอาสาสมัครทางจิตใจเข้าช่วยเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เราจะเห็นชัดขึ้น
อือฮึ
และผมเชื่อว่าการเลือกตั้งอบจที่จะเกิดขึ้นนี่นะครับมันจะให้บทเรียน และทำให้ทั้งสองฝ่ายได้บทเรียนสรุปในการเลือกตั้งใหญ่สส
อืม
และคราวนี้มันจะแพ้กันถล่มทลายและจะให้การเมืองผ่านการชี้ขาดเลยนะครับ ถ้าประชาชนพรรคประชาชนแพ้ก็แพ้แบบชี้ขาดหรือถ้าเขาชนะก็ชนะเด็ดขาดเลยเป็นรัฐบาลเลย
อืม อือฮึ อืม การที่พรรคการเมืองใดก็ตามได้มีนายกอบจเป็นของตัวเองเนี่ย จะมีส่วนช่วยในการเอื้อหรือได้ประโยชน์ใดๆกับการเลือกตั้งทั่วไปไหมคะ
คือ กลไกอำนาจที่จะมาเอื้อเฟื้อนี่นะครับอันที่หนึ่งก็คือการปกครองท้องที่
อืม อืม
ซึ่งมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ซึ่งขึ้นอยู่กับการปกครอง ส่วนภูมิภาคก็คือจังหวัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับซึ่งอันนี้ถ้าใครคุมมหาดไทยคนนั้นได้เปรียบ
อ๋อ
มันไม่เห็นเลยครับจังหวัดเชียงรายเนี่ยแค่ นะผู้ว่าไม่ไปร่วมต้อนรับเท่านั้น
อืม
ก็จะเอากันถึงตายก็เพราะเหตุเพราะว่าที่นั่นน่ะ ฝ่ายรัฐบาลไม่ชนะเลือกตั้ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยลงบัญชีผู้ว่า เพราะฉะนั้นผู้ว่าทั่วประเทศก็รู้ว่าเขาต้องสนับสนุนฝ่ายรัฐบาล
อืม
ถ้าไม่สนับสนุนคุณอย่าพลาดนะคุณพลาดคุณตายเลย
อืม
นี่แค่ไม่ไปรับรัฐมนตรีอาจจะต้องถูกออกจากราชการแต่นี่บังเอิญเขาก็จะเกษียณอยู่แล้วเขาไม่กลัวนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันก็ต่างกัน
อืม ค่ะทีนี้ท่านไพศาลคิดว่าปัญหาของพรรคประชาชนเนี่ยทำไมถึงไม่สามารถที่จะ เล่นการเมืองในระดับท้องถิ่นได้เท่ากับการเมืองระดับชาติอะคะ
เพราะเขาก็กำเนิดเร็วเร็วเร็วไปนะครับเพราะเวลาการ
อืม
เกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ไม่กี่ปีเองนะครับ
อืม
การที่เขาโตในสนามใหญ่เลือกตั้งสสขนาดนี้นะว่าเขาเก่งมาก แต่ว่าการจะลงอย่างลากลึกขึ้นไปในถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
พวกนี้ในหมู่บ้านนะครับถึงหมู่บ้านเนี่ยแล้วใครจะไปกำลังไม่ถึง แต่พวกนั้นน่ะพวกระบบบ้านใหญ่เนี่ยมันก็มีระบบอุปถัมภ์ถึงไปหมดเลยมีผลประโยชน์ร่วมกันเอี่ยวกันร่วมกันเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอเนี่ยลากมันลึกกว่ากัน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้เพราะถึงจุดหนึ่งคนก็เห็นว่า
อืม
ไอ้ผลประโยชน์ในระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสู้การเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่จะเกิดแก่ประเทศชาติไม่ได้ซึ่งผมยกตัวอย่างเมืองจีนนะครับ
อืม ค่ะ
แค่สงครามญี่ปุ่นบุกเท่านั้นแหละมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงทั้งประเทศเลย
อืม
ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเติบโตทีเดียวเป็น20ทหารเติบโตจาก 300,000 คนเป็น27 ล้านคนได้ เพราะไอ้ประเด็นการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม ทีนี้ถ้าเราไปดูในระดับชาวบ้าน ชาวบ้านอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้น้ำท่วมมีคนเอาของมาแจกแต่ในขณะที่พรรคประชาชนรอบล่าสุดก็มีดราม่าเรื่องแบบไม่แจกของอะไรแบบนี้ตรงนี้ท่านมองยังไงคะ
คือชาวบ้านเราคุ้นเคยนี่อยู่จริงนะครับแล้วคุ้นเคยในการที่ว่าถ้าฉันจะไปเลือกต้องเอาค่ารถมา200 300นี่จริง
อือฮึ
มีอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขายากจน
อืม โอ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเมื่อไหร่เขาตื่นรู้ว่านี่แหละเขาเพราะเขาหวัง200
้
300 500เนี่ยเขาจึงเป็นผู้ยากจนและลำบากเหมือนตกนรกทั้งชีวิตเนี่ย
อืม อือฮึ
ถ้าตัดสินใจไม่เอา300 500แล้วไปเลือกนักการเมืองที่ทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเขาจะดีกว่า
อืม อืม
ไปเอา300 500เห็นไหมครับค่าน้ำมันขึ้นเนี่ยตายหมด
อืม
ค่าน้ำมันในการสูบน้ำเข้านาในการ เดินทางไปโน่นมานี่มันแพงริบลิ่วแล้วพอได้300
อืม
500ตอนเลือกตั้งแต่ที่ต้องจ่ายทั้งชีวิตจ่ายทั้ง4 ปี 5 ปีเนี่ยเขาฉิบหายมากกว่ากัน
อืม
วันหนึ่งวันหนึ่งเขาจะคิดได้ครับ
อืมท่านไพศาลบอกว่าการเมืองในระดับเล็กอย่างเงี้ยสนามเล็กๆเนี่ย บ้านใหญ่เนี่ยสำคัญแล้วในสนามใหญ่ บ้านใหญ่ก็อาจจะยังสำคัญอยู่ไหมล่ะคะ
คือบ้านใหญ่ที่เขาครองอำนาจมานานแล้วนะครับที่เขาบอกเนี่ยเป็นระบบทายาทเป็นระบบผู้สืบสันดานเนี่ยมันเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับเมืองไทยนี่เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ละจังหวัดจะเป็นครอบครัว ผมจึงเรียกว่าระบบสืบสันตติวงศ์การเมืองท้องถิ่นนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งอันเนี้ย ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนยิ่งพวกนี้มีตั้งวงไพบูลย์มากเท่าไหร่เนี่ยประชาชนยิ่งชิบหายมากขึ้นเท่านั้น
อืม
สังเกตดูดิครับถ้าที่ไหนบ้านใหญ่มีบ้านที่บ้านใหญ่นะครับบ้านที่นั่นแหละ มันมีแต่เรื่องการทุจริตการฉ้อฉลการข่มเหงรังแก
อืม
ข้าราชการเองก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
จะมีข้าการบางส่วนที่เป็นยอมเป็นข้าทาสเขาเท่านั้นเองจึงจะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ข้าการทั่วไปไม่รับความเป็นธรรม นะครับต้องไปเป็นทาสนักการเมืองพวกนั้น หรือแม้การค้าขายเนี่ยทุกคนจังหวัดนั้นก็จะถูกผูกขาดทุกอย่าง
อืม อือฮึ
มีบ้านใหญ่เท่านั้นที่จะทำธุรกิจอะไรได้ทุกอย่างคนอื่นทำไม่ได้ไปแข่งกับเขาก็ไม่ได้
อืม
ซึ่งนี้มันก็น้ำท่วมปากอยู่ตรงนั้นแต่ถึงวันหนึ่งมันก็จะเกิดการลุกฮือขึ้น
อืม
เพราะความตื่นตัวมันจะมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยมันยังห่างไกลมากไหมคะในการที่เราจะหลุดจากบ้านใหญ่
ก็ 1 ใน 3ครับ1 ใน 3 ถ้าเราดูสถิติผลเลือกตั้งของ
อืม
พิษณุโลกกับราชบุรีนี่นะครับ อย่างราชบุรีเนี่ยล่าสุดคะแนนชัดเจนว่า ถ้าเทียบการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยคะแนนครั้งนี้เขาได้2 ใน 3ของคะแนนเลือกตั้งทั้งหมด นั่นก็หมายความว่าเขาห่างอยู่1 ใน 3ถ้าเขาได้เพิ่มอีก1
อืม
ใน 3เนี่ยเขาชนะทั้งจังหวัดเลย และจะชนะทั้งเลือกตั้งผู้แทนเลือกตั้งทั้งท้องถิ่นด้วยเพราะ
อืม อืม
ระยะเวลาที่เขาตั้งพรรคมาถึงวันนี้นะครับทำให้เขาห่าง 100% ไปแค่1 ใน 3เนี่ยมันน่ากลัวไหมล่ะครับ
อืม
และโดยที่เขาไม่ได้ใช้เงินขนาดฝั่งนี้1ใช้อำนาจรัฐ2สานังผาเจกนั่งรวมศูนย์กันเข้าตี
อือฮึ
แล้วใช้กำลังอำนาจเงินทุกอย่าง
อืม
ก็ชนะ1 ใน 3 แต่ถ้าวันเวลาหนึ่งทุกอย่างมันเติบโตขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยเขาสามารถได้คะแนนเหนือ1
อืม
ใน 3ไม่ได้เขาก็ชนะ
อืมสุดท้ายอยากให้ท่านไพศาลฝากถึงพี่น้องประชาชนที่เขาอาจจะรู้สึกว่า บ้านใหญ่ไม่ใช่ปีศาจร้ายนะบ้านใหญ่ก็ดีนี่นาทำไมเราถึงต้องต่อต้านบ้านใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ
คือในชนบทนี่นะครับถ้าเราอยู่ในชนบทเนี่ยเราจะว่า คนในชนบทเจ็บช้ำกับพวกบ้านใหญ่นะครับหนึ่งเขามีอภิสิทธิ์ทุกอย่าง
โอ้ โอ
อย่างเช่นการค้าขายเนี่ยอะไรไปแข่งกับพวกบ้านใหญ่เนี่ยคุณเจ๊งเลย
้ โอ
และส้อง ไอการประพฤติตัวในสังคมเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นสวามิภักดิ์ต่อเขาเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้คุณเดือดร้อนอาจจะถึงตายนะครับ
อ๋อ
บางจังหวัดนี่มีการยิงมีการฆ่ากันด้วยซ้ำไป
โอ้
แล้วก็ข้าการก็ไม่รับความเป็นธรรมนอกจากพวกที่จะเติบโตได้ก็พวกบ้านใหญ่ แล้วจะมีพวกได้ทั้งจังหวัดเมื่อไหร่มันก็ได้มีเฉพาะคนเท่านั้นเอง เพราะความไม่เป็นธรรมในการปกครองในการดูแลบ้านเมือง
อืม
ในการทำธุรกิจหรือในการดำรงชีวิตเนี่ย มันไม่มีความเป็นธรรม
อื
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะซึมซาบไปถึงไหนแต่แน่นอนถ้าเป็นพวกเขาเนี่ยงานศพงาน
ม งานแต่งงานบวช
แต่งงานตายเนี่ยเขาก็จะไปกันนะครับก็เนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์ก็เป็นอย่างนี้นี่คือระบบอุปถัมภ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
จัดเต็ม อืม
แต่วันหนึ่งถ้าคนเข้าใจว่าสิ่งที่เขาได้แบบนั้นน่ะ
อืม
กับสิ่งที่เขาเสียไปตลอดเวลาเลือกตั้งเนี่ย
อืม
อย่างเช่นได้รับ500 600 บาทหรือได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงไปตลอดเวลาที่สมัยเนี่ยเขาเสียหายกว่ากันฉิบหายมากกว่ากันเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เพราะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าความตื่นตัวของประชาชนเป็นหลัก
อืม อืม อืม
เพราะการเลือกตั้งทั้งสองอันนี้จึงเป็น ทำให้เกิดการประเด็นความคิดขึ้นอย่างกว้างขวางว่า มีการเล็งผลคาดหมายในการเลือกตั้งอบจ.ที่เลือกตั้งพร้อมๆกันทั้งประเทศเนี่ย กับการเลือกตั้งใหญ่จะเป็นยังจะมีผลกระทบยังไงบ้างก็ผมจะมองอย่างเนี้ย
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเพียงแค่2จังหวัดเท่านั้นนะคะที่อาจจะเห็นความพ่ายแพ้ของพรรคประชาชนแต่หลังจากนี้ยังมีศึกอบจ.อีกหลายจังหวัดรอดูนะคะว่าพี่น้องประชาชนจะตื่นตัวมากแค่ไหนหรือท้ายที่สุดเรายังตกหรือติดกับดักอยู่กับบ้านใหญ่อยู่ต้องติดตามนะคะแต่วันนี้หมดเวลาต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไพศาลพืชมงคลมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะดิฉันคุณนิตาชนกลุ่มพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ